ดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พอดีมี น้องๆเขาทักมาเขาก็อยากจะปลูกอ้อยสิงคโปร์แต่เขาอยากจะปลูกจริงๆฮะ เขาก็ยังไงอะแบบว่าเตรียมที่อะไรไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีคนมาบอกเขาบอกว่าไม่ต้องปลูกหรอกจะไปปลูกเลยมันปลูกไม่ได้หรอกปลูกยากอะไรสายพันธุ์เนี้ยอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ปลูกยากไม่ต้องไปปลูกหรอก ผมก็อยากจะบอกว่า นะครับ คนเรานะการทำการดูแลทุกคนนะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะคนที่กำลังตัดสินใจจะปลูกอ้อยหรือจะปลูกอะไรนะฮะลงมือทำเลยครับ ลงมือทำนะฮะศึกษาด้วยตัวเองก่อนสักนิดนึงแล้วก็ลงมือทำได้เลยครับ พยายามอย่าเอาจมูกใครมาดมนะครับเพราะว่าบางคนน่ะเราอาจจะไปได้ดีแต่เขามาขัดจังหวะเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น จะยากหรือไม่ยากอ่ะ นะฮะอยู่ที่ คนนะครับ อยู่ที่การดูแลของคนนะฮะเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางคนปลูกทิ้งก็มีครับไม่ดูแลแล้วครับแต่ไปขัดจังหวะคนอื่น นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอ้อยสิงคโปร์เนี่ยมันไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิด นะครับ นะ มันไม่ได้ปลูกยากอย่างกับที่คิดนะแต่แค่ว่ามันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองและอาชีพขายอ้อยเนี่ยอาชีพคั้นน้ำอ้อยเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ นะเป็นนายตัวเองนะครับ ดีกว่าเราไปทำโรงงานนะครับ นะฮะเป็นนายของตัวเอง นะครับ ขายอ้อยเนี่ยปลูกอ้อยขายอ้อยเนี่ยสามารถ จุนเจือครอบครัวได้เลยนะครับ นะฮะ และดีกว่าเราไปทำโรงงานนะครับไม่ต้องมารับผิดชอบนู่นนี่นั่นนะครับเป็นนายตัวเองเราสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปต่อยอดขึ้นไปจากปลูกน้อยๆกลายเป็นปลูกเยอะๆนะครับ แล้วก็การขายของเราจากขายน้อยๆก็กลายเป็นขายเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะทุกคนนะการที่จะปลูกอ้อยหรือคั้นน้ำอ่ะทุกคนเริ่มมาจากศูนย์ดังนั้นนะครับไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร นะครับไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร นะครับผม คนที่ปลูกอ้อยเป็นก่อนปลูกอ้อยเนี่ยเขาก็ลองผิดลองถูกมาแต่ถามว่าลองผิดเยอะไหมลองผิดไม่เยอะหรอกครับครั้งแรกถ้าเราปลูกไปอ่ะ แล้วเราไปเจอปัญหา แบบเนี้ย เราก็สามารถแก้ไขได้พอแก้ไขได้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็แก้ไขได้ทีนี้ พอมาข้อ4ข้อ5เราก็ผ่านสบายนะทุกอย่างนะครับมันก็ต้องมี ติดติดขัดขัดก่อนที่จะราบรื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะราบรื่นมันก็ต้องมีติดติดขัดขัดมั่งนะครับ นะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะ การปลูกอ้อยเนี่ยปลูกไปเถอะครับ เพราะมันเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับส่วนใครจะพูดยังไงก็ช่างเขานะครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะปลูกแล้วนะฮะ และส่วนที่ผมลงเนี่ย ผมก็ให้ข้อมูลตามที่ผมเคยผ่านมาแต่ใครจะชอบหรือไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะเลื่อนผ่านได้ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไรฮะ ผมสอนเฉพาะคนให้ความรู้ไม่ต้องสอนดีกว่าเอาเฉพาะว่าให้ความรู้ นะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรอะผมไม่สอนนะ ผมก็เอาเฉพาะว่าให้แค่ความรู้นะฮะที่เคยผ่านมาเดี๋ยวเกิดมือใหม่อยากจะปลูกหรืออยากจะทดลอง ประมาณนั้นนะครับส่วนใครไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่เป็นอาจารย์ใครด้วยครับ นะครับ เพราะว่าการเป็นอาจารย์คนเนี่ยฮะ นะฮะ ต้องเก่งจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าขี้เล้าขี้เหร่นะครับ นะฮะการที่เป็นอาจารย์คนต้องเก่งจริงๆนะไม่ใช่ขี้เล้าขี้เหร่นะฮะ นะครับ ความรู้ต้องแน่นนะครับ การที่จะเป็นอาจารย์คนนะฮะ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมขอเป็นผู้ให้ดีกว่าให้ความรู้นิดๆน้อยๆสำหรับการที่เราเคยผ่านมานะครับ ก็แบบที่ผมบอกนะฮะถ้าเกิดเราปอกเยอะๆเนี่ย ปอกบ่อยๆนะฮะ <coughs> เข้าเรื่องอะไรดีกว่าถ้าเกิดเราปอกบ่อยๆข้อเขาจะยาวงี้ แล้วถ้าเกิดเราให้น้ำเขาสม่ำเสมอข้อเขาจะยาวงี้ แต่ถ้าเกิดแบบว่า เราให้น้ำขาดๆติดๆขัดๆติดๆขัดๆไม่ค่อยดูแลข้อเขาก็จะถี่อย่างนี้ แต่น้ำตรงนี้ก็จะน้อย เนี่ยเพื่อนๆดู สมมติว่า เราดูแลเขาไม่สม่ำเสมอข้อเขาถี่อย่างเงี้ยน้ำก็มีแค่เนี้ย แล้วมาเทียบกับข้อยาวเป็นไง คนละเรื่องเลยไหมครับ น้ำอยู่แค่ตรงนี้แต่อันนี้น้ำอยู่แค่นี้ นะแค่นี้นะครับ <coughs> มันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับ เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าโอ้โห อ้อยมันนิ่มจริงหรือเปล่าเปลือกนิ่มจริงหรือเปล่าอ่ะเนี่ย เพื่อนๆดูนะ ดูเนี่ย นิ่มปะ นิ่มปะ โอเคไหม ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ เห็นไหมครับเปลือกเขาบางครับ นะฮะ โอเค แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะปลูกนะฮะแต่ยังไม่ค่อยมี อะไรความรู้หรือยังไงเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่เขตปริมณฑลนะ มาหาผมที่ไร่ได้ฮะ ก็พอจะให้ความรู้ได้มั่งไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ